เครื่องนี้ครับเป็นเครื่อง ใช้ในการหว่านปุ๋ยครับ หว่านปุ๋ยที่เป็นเม็ดๆกลมๆนะครับเป็นปุ๋ยคอกก็ได้ ปุ๋ย เป็นปุ๋ย compound เป็นเม็ดๆก็ได้นะครับก็คือใช้หว่านปุ๋ยจริงๆแล้วเอาจะเอาใช้หว่านในนาข้าวแล้วจริงๆแล้วเดี๋ยวเราจะมีเครื่องที่หว่านในนาข้าวให้ดูแต่วันนี้เอามาดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับเราเรียกบางทีมันว่าเป็นเครื่อง centrifuge centrifuge ก็คือใช้แรงเหวี่ยงในการหว่านนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับอุปกรณ์ก็จะต้องเป็นถังใส่อยู่นี่นะครับจากนั้นก็เราก็จะยึดพ่วงด้วยจุด3จุดตรงนี้ต่อด้วย PTO นะครับ power take off ตรงนี้ก็จะหมุนติดเครื่องเมื่อเครื่องยนต์แทรกเตอร์ทำงานเครื่องยนต์จะหมุนนะครับเขาก็จะหมุนจานตรงนี้ครับ หมุนจานตรงนี้ครับ จานตรงนี้ท่านจะเห็นเป็นตะขอตรงนี้ปุ๋ยที่อยู่ในถังจะร่วงลงมาจากนั้น จะมาติดอยู่ในซอกตรงนี้และด้วยความเร็วที่เขาเหวี่ยงเขาก็จะเหวี่ยงปุ๋ยสาดออกไปรอบๆนะครับทั้งสองข้างนะครับเหวี่ยงออกไปสาดเป็นเท่าๆกันแต่ก็จะสม่ำเสมอกว่าคนเหวี่ยงใช้ทีนึงก็ระยะทางไกลมากนะครับเราก็จะขึ้นมาดูด้านบนนี้นะครับจะในถังเราก็จะเห็นการใส่ปุ๋ยตรงนี้นะครับ เหล็กที่อยู่ด้านในนี้เอาไว้กวนนะครับตรงนี้ไม่ให้มันติดนะครับไอ้พวกนี้ ทำเสร็จแล้วต้องล้างน้ำให้ดีครับล้างน้ำให้ดีผุหมดเลยนะครับผุหมดนะครับก็ กวนตรงนี้นะครับปุ๋ยจะลงไปข้างล่างนะครับดูอีกทีนะครับ ปุ๋ยลงข้างล่างตรงนี้กวนนะครับ พอ PTO หมุนนะครับปุ๋ยลงมาข้างล่างตรงนี้จานจะหมุนเหวี่ยงปุ๋ยออกรอบๆนะครับ แล้วเรามาดูกันครับว่าเขาจะเหวี่ยงได้ไกลขนาดไหนครับ เดี๋ยวผมจะหว่านสาธิตการหว่านให้ดูนะครับจริงๆแล้วสามารถหว่านในนาได้นะครับต้องเข้าไปอยู่ในร่องนะครับรถต้องวิ่งไปได้แต่วันนี้ จะสาธิต หว่านปุ๋ยบนสนามหญ้าก่อนนะครับให้สนามหญ้าเขียวต้อนรับการประชุม ข้าวนะครับให้สนามหญ้าจะได้เขียวๆวันนี้เราก็เลยใช้เครื่องตัวนี้หว่านหญ้านะครับหว่านปุ๋ยให้สนามหญ้าก่อนนะครับ เห็นไหมครับเวียงครับ ปุ๋ยลงมาเวียงครับ ปุ๋ยถูกสาดลงไปนะครับ